ทางคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.นะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของการขาดคุณสมบัติในการเป็นสสของคุณนครชัยขุนณรงค์นะคะบอกว่ากรณีนี้ถือเป็นกรณีที่เป็นลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญค่ะโดยอนุมาตราดังกล่าวมิได้กำหนดระยะเวลาการพ้นโทษเอาไว้อย่างเช่นมาตรา 98 วงเล็บ 7 เนื่องจากกฎหมายกำหนดบทความผิดไว้เป็นการเฉพาะว่าความผิดในฐานใดบ้างที่ต้องห้ามดำรงตำแหน่งสส ดังนั้นหากผู้สมัครสสเคยกระทำความผิดตามฐานความผิดที่ระบุไว้ก็ถือว่าเป็นลักษณะต้องห้าม ตามการสมัครรับเลือกตั้งของสสนะคะ
อ่าครับ
คือมีคนเข้าไปเถียงเยอะเลยนะบอกว่าก็เขาติดคุกเรียบร้อยแล้วรับโทษแล้วคดีมันตั้ง20กว่าปีแล้วยังจะมาอะไรกันอีกเนี่ยนะคะอันเนี้ยคือก่อนที่จะด่า
อืมอืม
ต้องอ่านหนังสือด้วย
นี่ใช่ใช่ต้องมีความรู้ก่อนมีความเห็น
ค่ะ ก็ จะใช่ก่อนจะด่าต้องอ่านหนังสือต้องอ่านรัฐธรรมนูญนิดนึงอาจจะไม่ต้องอ่านทั้งเล่มแต่เนี่ยพออ่านข่าววันนี้เนี่ยกกต.เขาก็ชี้แจงว่า
อ่า
คุณนครชัยเนี่ยขาดคุณสมบัติเพราะอะไรนะคะคือถ้าอ่านนี้ก็จะได้เข้าใจว่าเขาขาดคุณสมบัติเพราะอะไรเนี่ยนะคะโดยกรณีดังกล่าวนั้นหากเห็นว่าผู้สมัครรู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครแต่มาสมัครรับเลือกตั้งอาจเข้าข่ายต้องรับโทษทางอาญาตามมาตรา
ฮะ
151 ค่ะและอาจต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ด้วย
อ๋อนะ
นะคะ
คือรับทั้งความผิดรับทั้ง ความเสียหาย
ใช่ค่ะนะคะโดยคุณอิทธิพรบอกว่าตามที่สสคนนี้ได้ประกาศทาง
อืม
Facebook ส่วนตัวแจ้งว่าจะมีการลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้านะคะจึงคาดว่าจะมีการยื่นหนังสือลาออกและมีผลในช่วงสัปดาห์นี้แหละค่ะซึ่งกรณีนี้กกต.เรารับทราบเรื่องแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่ส่วนกลางกำลังพิจารณาจัดทำความเห็นเสนอต่อกกต.ต่อไปซึ่งมันจะมีความผิดทางอาญา 151 รวมทั้งอาจจะมีการพิจารณาฟ้องคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ต่อไปด้วยคือเขาลาออกก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นคดีอาญาค่ะ
ครับ เพราะว่าทำความผิดไปแล้วผิดสำเร็จแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ151คือรู้อยู่แล้วว่าตนเองขาดคุณสมบัติแต่ก็ยังมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
เพราะไอ้คนที่ไปด่ากกตไปเถียงแทนเขาว่านี่เขาก็มาตั้ง20 ปีแล้ว เจ้าตัวก็ยังไม่เถียงเลย
วันนั้นเจ้าตัวจะพูดแบบแกนๆพูดประมาณว่าผมไม่คิดว่าคดีของผมจะขัดรัฐธรรมนูญ
ไม่คิดไม่ได้เลยแบบนี้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณสมบัติของผู้สมัครสสระบุเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วค่ะว่ามันมีอะไรบ้างที่ไม่ได้ที่ขาดคุณสมบัติซึ่งคุณก็อยู่ในนั้น
นะ แล้วคนจะลงสสนะ
ค่ะ
มันต้องดูรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
จะบอกว่าไม่รู้รัฐธรรมนูญไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะคุณจะมาทำงานเนี่ยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะไม่ว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยก็ตามที่คุณเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องรู้แล้วมันเป็นกติกาและที่สำคัญมีคนถามแบบนี้
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขามีนโยบายอยู่ข้อหนึ่ง
อืม
AI ปราบโกง
ยังไงนะ
เขาจะมีระบบ AI ในการตรวจจับทุจริตนะ
อ๋อที่เป็นนโยบายของเขาใช่ไหมเป็นผลงานของเขา
AI ก็เลยคนถาม แล้วทำไมไอ้ AI ที่ว่าเนี่ย มันไม่เอามาใช้คัดกรอง คนที่มาเป็นผู้สมัครสสของพรรคตัวเองนะ คุยนักคุยหนาว่า AI เนี่ยแบบเนี้ย AI จะได้ไม่มีปัญหาคนเขาเลือกไปจะได้ดูที่เนี่ยคนระยองเขต3เสียเวลาต้องบอกโอ้ต้องไปเลือกใหม่ละเสียเวลาตัดทุเรียน
<laughs> อันนี้ต้องเลือกตั้งใหม่แน่นอน
ต้องเลือกตั้งใหม่แน่นอนนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ในโซเชียลนี่แม่ด่าทุกคนเป็นผู้รู้กันหมดเลยนะ
อืมอืม
แต่รู้ไม่จริง
ค่ะค่ะ
นะ